เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมเต้ยคนเดิมกับเกม CookieRun OvenBreak กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ทางเกมได้อัปเดต Legendary ตัวใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ตรงหน้าของเราเลยนะนี่ฮะกับตัวนี้เลย คุกกี้จ้าวแห่งทะเลลึกนั่นเองนะโอ้โหโคตรเท่โคตรหล่อเลยนะฮะสำหรับผมโอ้โหเห็นแล้วนึกถึงเนี่ยมุสซันในดาบพิฆาตอสูรน่ะ <laughs> มันทรงมันคล้ายกันมากเลยมันมันดูมันดูใช่อ่ะครับผม ในวันนี้ เราก็จะมาสุ่มสกินกันนะครับผมตอนนี้มีตู้สกินมาใหม่นะครับผมก็ Legendary ตัวใหม่ก็ไม่พลาดนะฮะสำหรับสกินใหม่นะครับผมนี่ฮะตู้สกินอ่าอุปราชสุดๆแห่งชูการ์เทียนะครับผมซึ่งเป็นสกินของนี่ฮะจ้าวแห่งทะเลลึกนั่นแหละเนาะตอนแรกผมนึกว่าเป็น Legendary ที่ไหนได้ super epic <laughs> คือทีมงานมันหมกเม็ดทุกอย่างไม่บอกข้อมูลเกี่ยวกับสกินนี้เลย โชว์แค่แต่รูปอย่างเดียวนะ คือก็ไม่รู้ไงว่าระดับไหนก็เลยทำเตรียมตัวเตรียมตัวไม่ถูกเลยเนาะอ่ะในเมื่อเป็น super epic ก็คือ super epic นะครับผมตอนแรกก็จะแลกด้วยซ้ำนะ ดูดาวเกิร์ลผมสิเนี่ยพอที่จะแลกสกิน Legendary ได้แล้ว แต่มาทำคลิปสุ่มดีกว่านะ เพื่อเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจและมีคอนเทนต์ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะครับผมมา ตอนนี้ผมมีลูกบาศก์ทั้งหมด สามหมื่น ลูกบาศก์แล้วก็ตั๋วในการเติมแพ็คเนี่ย ตั๋วสุ่มสกินรวมเนี่ยมีห้าใบด้วยกันนะครับผมเราจะมาสุ่มทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกบาศก์นะครับผมก็คือสุ่มตั๋วห้ารอบแล้วก็สุ่มลูกบาศก์อีกห้ารอบนะครับผมอ่า มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับผมสิบทีพอสิบทีพอนะครับผมสำหรับ super epic นะครับเป็นธรรมเนียมของช่องเราอยู่แล้วนะฮะถ้าเป็น Legendary ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับแต่มันไม่ใช่ไง <laughs> มาคุยกันเลยดีกว่าครับผม ครั้งที่หนึ่งต้องมาแล้วล่ะพี่รูปหล่อสกินนี้ผมชอบมากอยากได้มากๆนะครับผมคือเห็นครั้งแรกคืออยากได้โคตรๆนะครับมา ครั้งที่หนึ่ง ไปครับ สองตัว สองตัว อื้อหือเกลือข้าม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  ข้ามอย่างไวข้ามอย่างไวเลยครับผม อ่าน้ำตาลหิมะอ่า อ่าเกลือเกลือล้วนๆนะครับผมนะเออนอกจากจ้าวแห่งทะเลลึกแล้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยของ lobster เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเอ่อ มีข้อมูลนี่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 ของ lobster ก็เป็นหัวหน้าองค์กรแห่งชูการ์เทียเนาะลืมให้ดูนี่ บอกเลยว่าสวยสวยเหมือนกันนะเป็นธีมเดียวกับไอ อ่าของกระเบมอคค่าก่อนหน้านี้เลยเนาะนี่ นี่ชุดขาวเหมือนกันชุดขาวเหมือนกันแต่ตู้นี้ผมได้มาหมดแล้วนะครับผมมาต่อครับต่อต่อต่อรอบที่สอง ไปอย่างรวดเร็วไปครับ สองตัวอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเกลือสิอย่าเกลือสิ สามตัว ไม่เท้าไฟแม่ หีบธรรมดาฮะหีบธรรมดานะครับผม โอ้โหม่วง <laughs> ม่วงอีกแล้วไม่เอาม่วงได้ป่ะมันเกลือ <laughs> มันเกลือมันเกลือข้ามเลยแล้วกันโอ้โหเกลือจริงๆนะครับผม มารอบที่สาม ต่อเลยต่อเลยรอบที่สามครับ มาเถอะคุณพี่ คือผมอวยตัวนี้แบบสุดๆนะถึงแม้มันจะมีแคนดี้วิเศษมาขายเลยก็ตามนะซื้อกันแบบเออยังไงอย่างผมก็จัดอยู่แล้วนะ <laughs> สายเทิมอยู่แล้วมันขายนานด้วยแหละขายสองเดือนด้วยเนาะก็ใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้เนาะใครที่ไม่มีตังก็ฟาร์มกันไปนะครับมา อ่ารอบที่เท่าไหร่แล้วนะรอบที่สามเนาะอ่าส่งไปสองรอบเกลือสองรอบเลย รอบที่สาม ไปครับ สองตัวอีกแล้วมาอีกหลอดเดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เอาดิไม่เอาแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย สามรอบแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว super epic คือโอ้โหนั่นไงกีวีซ้ำ <laughs> หมดลุ้นเลยอ่ะ มาจริงมาทำไมกีวีฮะ โอ้ ไม่เคยได้อะไรดีๆจากหีบม่วงเลยนะฮะ มา รอบที่สี่นะครับผม มาเถอะคุณพี่ ไปฮะ อืมสองตัวอีกแล้ว ไม่เอานะโอ้โห หีบม่วงทำไมมาบ่อยจังเลยวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยนะฮะอืมเหลือแค่รอบเดียวแล้วนะฮะสำหรับตั๋วฟรี เฮ้ยมาหน่อยเถอะพี่ พี่จะมาแต่หีบม่วงไม่ได้นะมารอบที่ห้า ไปฮะ ตัวเดียว อืมมาไหมนะ โอ้โหตัวเดียวโดดๆหนักกว่าเดิมอีกครับโอ้โหไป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 ข้าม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 อย่างไว โอ้โหตัวไม่เคยให้อะไรดีๆกับเราเลยนะฮะได้ซ้ำไม่ซ้ำก็หีบม่วงนะฮะมาลูกบาลแล้วฮะ อีกห้าครั้ง คือเสียลูกบาศก์แล้วนะต้องมาแล้วนะคุณพี่ อยากได้อยากได้อยากได้จริงๆ คือไม่อยากแลกอะอยากสุ่มได้มารอบที่หก ไปฮะ ตัวเดียวอีกแล้วไม่เอาแบบตะกี้นะไม่เอานะไม่เอานะ โอ้โหสองตัว มีค่าเท่ากันเกลือเหมือนกันนะฮะ คือไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะไม่ได้ลุ้นเลย เนี่ย หีบอภิมหาอัปรีจันไร เกลือทุกที นะไม่เกลือก็ซ้ำนะครับผมอืมอืม อืมขาวไปเลยละกันนะ โอ้โห กี่รอบแล้ววะเนี่ย เอ่อสอง สี่หกหกรอบโอเคหกรอบแล้วฮะเหลือสี่รอบ เอาไป สองตัวอีกแล้วเฮ้ย มาสามตัวเลยเฮ้อ เออสามตัว เอาวะลุ้น lobster เอาลูกน้องมาก่อน ลูกน้องมาก่อน ถ้าลูกน้องมาเดี๋ยวลูกพี่ก็ตามมาเชื่อผม โอ้โห ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วหีบอย่างนี้ไม่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มา เฮ้ยเหนื่อยใจ โอ้โห นั่นแหละฮะ ไม่มา มาแต่อย่างเงี้ยมาแต่เกลือนะโอ้โห แม้แต่ lobster ก็ยังไม่ได้ อ่ะไปต่อครับ รอบที่แปด ไปฮะ อุ้ยสามตัวมีลุ้นมีลุ้น ทำไฟทำไฟ ทำไฟจงมาทำไฟจงมาทำไฟเงียบกริบ เงียบกริบเลยไม่เป็นไร อย่างน้อย epic แน่นอน epic มาแน่นอน lobster มาก่อน lobster ลูกวู้ อุ้ย ได้เห็นหีบนี้สักที โอ้โหนึกว่าจะมาแต่หีบม่วงซะแล้วอ่ะมา epic คือโอ้โหมาฉะ มาทำไมเนี่ย โอ้โห หลุดเรทครับผม หน้าตู้กูไปไหนเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วเครียดเลย นะกี่รอบเลยวะสอง สี่ หก แปดแปดรอบโอ้โหแปดรอบยังไม่ได้หน้าตู้เลยเหลือสองครั้งสุดท้ายแล้วฮะ ไม่คิดจะมาเลยจริงเหรอเฮ้ยจะได้เอาดาวเกลือไปแลกตัวอื่นเนี่ยเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยคือผมยังไม่ครบไง มันหน่อยเถอะ มันหน่อยเถอะ <laughs> อยากเก็บดาวเกลือไว้แลกตัวอื่นโอเคนะ รอบที่เก้าแล้วอีกสองรอบแล้วมาหน่อย สาธุสาธุไหว้ไหว้เลยไหว้เลยคุณพี่จ้าให้แต่ลึกไป ตัวเดียว ยังพอลุ้นอยู่ยังพอลุ้นอยู่ไหม อืมสองตัว ไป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  โอ้โหนึกว่าจะได้ลุ้น <laughs> lobster ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะซ้ำอีกแล้ว อย่างอย่างที่บอกฮะหีบหีบม่วงไม่เคยได้อะไรดีๆเลย รอบสุดท้ายแล้ว มาหน่อยเถอะคุณพี่เหนื่อยแล้วเนี่ย ใจแรกจริงเหรอไม่เอาน่ะ คือโอเค ถ้ามันมาหน้าตู้สักตัวหนึ่งอ่ะกูยอมแลกก็ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะอ่ะมารอบสุดท้ายไป ตัวเดียวอีกแล้ว สามตัวไหมสามตัวไหมอ่ะสามตัวอ่ะยังพอได้ลุ้นอยู่ยังพอได้ลุ้นอยู่ epic epic อ่ะ epic อ่ะ คือมาสภาพเนี้ยชีลีเดอร์ไม่มาอยู่แล้วฮะแต่ลุ้นนะลุ้นเออต้องหีบอย่างนี้สิไม่เอาหีบม่วง อ่ะ lobster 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 ไปไปไป สีม่วงมันยังไม่มายังไม่มายังไม่มาสีฟ้าอ่ะอ่ะข้ามไปก่อนอ่ะม่วงยังอ่ะม่วงมาแล้วคือปุ๊บโอ้ โอ้ยลุงลุงมาทำไม โอ้โห หน้าตู้กูไม่ได้เลยแม่งเอ้ย โอ้โห กูไม่อยากแลกเลยอ่ะแบบ คืออยากสุ่มได้อ่ะไอ้ตัวนี้ยังไงก็ต้องต้องสุ่มให้ได้อ่ะจริงๆคือไม่อยากแลกอ่ะเอาไปต่อไป ยอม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 เกินโควต้ามา สามตัวไหมสามตัวไหมโอ้โหอุ้ย นึกว่านึกว่าแต่มาแค่สองตัวแล้วหลอน อะ ถ้า lobster มาโอเคยอมแลกก็ได้มา อ่ะ ได้ลุ้นได้ลุ้นอีกสักรอบหนึ่งมา ถ้า lobster มาจะให้ทะเลลึกยอมแลกก็ได้มา ยัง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 ไม่มายังไม่มายังไม่มาฮะยังไม่มา สีม่วงออกมาเป็นแวบโอ้ คือไม่ไม่ออกแต่อย่างเงี้ยหลุดเรทมาอย่างเงี้ยหน้าตู้กูหายไปไหนปึ๊บนะ โอ้ยปะต่อไม่ยอมไม่ยอม จนกว่าหน้าตู้จะมา หน้าตู้ต้องมาหน้าตู้ต้องมาสักตัวหนึ่งโอ้โห ไม่ต้องลุ้น ม่วงอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นฮะไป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  เหนื่อยใจเหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหลือเกิน โหพี่ พี่จะไม่มาเลยจริงเหรอถามจริง มา สุ่มแบบหมดหวังอ่ะ เฮ้ยไป อุ้ยสามตัวอุ้ยอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเท้าไฟจงมาเท้าไฟจงมาเท้าไฟจงมานั่นแหละ นั่นแหละ สามตัวเท้าไฟถ้าเจ้าแห่งทะเลลึกไม่ออกกูด่าพ่อ นั่นแหละองค์ประกอบครบอย่างนี้ไม่มากูด่าพ่อบอกเลยไป จ้าวแห่งทะเลลึกจงมาในวันนี้ เอาเว้ยมาแล้ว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  มา มา ตื่นเต้นนะตื่นเต้นองค์ประกอบครบอย่างนี้ยังไงต้องมายัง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 สีแดงๆออกมาแวบแวบแวบนั่นแหละโอ้ยกว่าจะมาโอ้โหในที่สุดพี่ก็ออกมาจนได้เจ้าแห่งทะเลลึกสุดยอดไปเลยโอ้โหโคตรหล่อก็เต้มาแล้วแถมไม่แถมไม่แถมโอเคได้ super epic หน้าตู้ถือว่าโอเคแล้วครับมาล็อบสเตอร์แลกไปโอ้โหดาวเกลือเหลือๆเลยครับผมในที่สุดก็ได้มาแล้วฮะจ้าวแห่งทะเลลึกนี่บอกเลยโคตรหล่อโคตรเท่นะครับผมบอกบอกเลยว่าหล่อเท่กว่า skin เดิมอีกฮะดูฮะหล่อจริงๆดีใจมากๆที่สุ่มได้มาสิบสามทีเกินโควต้าไปสามทีนะครับผมอ่ะแต่อย่างนั้นก็สุ่มได้แล้วนะโอเคเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก follow ที่ช่อง Titleboyz นะครับผมทั้ง Twitch ทั้ง YouTube เลยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเย้